สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้สาวอุ้ยมาอยู่พามาอยู่กับทีมงานเสียตอนที่เก่าครับ ติดตามภารกิจเจ้าคุณปู่ครับผม มาแล้วกันลุยเลยครับหนึ่งเที่ยวครับผม สำหรับช่วงบ่ายนี้ครับผม รถแรงรถรอครับ จัดไปครับผม โอ้มาอย่างจวดเลยครับ เสียนายครับผม พันโตมาเป็นเถ่าแก่รถดำครับผม เสียนายครับ ตามด้วยเสียแซกครับ ภารกิจกับลุ่มเจ้าคุณปูครับเมื่อนี้ครับผม ตามด้วยครับซุปเปอร์เสียครับ ผมพลัง175ครับผมอีซูครับ มาแล้วครับนิ่มๆครับผม โอ้โชว์อีก มีโชว์อีก โอ้ โอ้ เบาลูกพี่เบา เสียต้อนครับผม นี่ครับเจ้าคุณปูครับผมภารกิจ7 รุม 1คือเก่าครับมื้อนี้7 รุม 1มื้อนั้น6ครับมื้อนั้น6วันนี้7 รุม 1ครับ ตักนาดินขายเก่าครับผม ของแขวว่องไวครับ สไตล์รถขุดในตำนานครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจครับผม นี่ครับสร้างหุยพามาอยู่ครับทีมงานเสียตอนที่เก่าครับ หกตักคือเก่าครับมันนี่ครับ รู้เรื่องครับผม หกตักรู้เรื่อง ได้พูดอะไรจักเที่ยวแล้วมันนี่
เฮ้ยพูดละ เดี๋ยวนี่ละ
โอ้ยขึ้นหน่อยเถอะ
โอ้ อันกันเนี่ย
โอ้รถหลายคันรถจะคัน7คัน7คัน7 รุม 1หมดตัวนี้
เรียนเทไว้อยู่แต่ว่า มาตักมันรอดขึ้นบวช
มือนี้มึงบอกหัวเลยเนาะ เนี่ยมึง หัวกับหัวหน่อยเนาะ เปลี่ยนซีนกับบอกให้ลิกไหมครับ สี่โตเลยครับผม แล้วก็ ซ้ายลิกเส้นหนึ่ง สมบำรุงครับเจ้าคุณปูครับผม ทีมงานเสียต้อนครับ เจ้าแกไม่ครับผม เอาอย่างไรครับรถราคา160,000ครับได้มือละเกือบ200เที่ยว เบาลูกพี่เบา จงลึกขนหลายครับเสียทอดครับผม คนขับรูปรอครับ พิกัดกะบ้านธาตุครับผมตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เรียบร้อยครับหกตักครับผม ไปแล้วเสียนาย
วัดนาท่านดิ
กันนี่จะใส่
ไปลงนี้ว่าลอยรถนี่
ทีมของมีตอนนี้นะ ต่ออีกลูกพี่ หกตักนี่รู้เรื่องเลยครับรถคันนี้ครับ เสียทอดจัดให้ครับผม นำทีมงานโดยเสียต้อนครับ เฒ่าแก่ไม่ครับใจสปอร์ตครับ ครับภารกิจครับตักหน้าดินขายครับ หลอกให้หลอกหน้าคือเก่ามานี่
ตั้มเป็นอย่างนั้นนะ
เรียบร้อยครับผม หกตักรู้เรื่องครับผม ผมเห็นแต่เขาใส่8 9ตักครับคันนี้ใส่6ตักครับ เอาไปเกือบบ่ได้ กระบะมันหน่อยโพดครับ มาแล้วครับตีไดนาโมครับผม สุดยอดครับภารกิจ7 รุม 1ครับมื้อนี้ สงสัยแมคโครเลยตักบ่ทันเลยครับ
เก็บต้นไม้
เป็นยังครับลูกพี่
เบียร์มาใช้ต้นไม้แล้ว
ซุปเปอร์เซียครับ คุมพลัง175อิซูครับผม 6BG1 สร้างอุ้ยเป็นคนเอาใส่เองครับคันนี้ครับ เดิมที่เพิ่นเครื่องอีซู115ครับ ปีนบ่อบ่ไหวครับ ฮะ
เอาทางฟ้าไอ้อย่างจะไม่เกี่ยว ไปหาลงของลงนี่เนี่ยเอา
แป๊บเดียวครับเอาปงกีครับผม คุณภาพเนื้อราคาครับผม
อาบาทเห็นผลเลย
กับเจ้าคุณปูครับ PC 100ครับรุ่น5ครับ คุณภาพเหนือราคาเอาเพิ่นอีหลีครับ เจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดเงินได้เป็น10 ล้านนะครับ หน้าอยู่บ่ต่ำกว่า100ไร่ เจ้าของใหม่เพิ่นก็ว่าเสียประมาณนั้นแหละครับ
ครับผม ดี
ออกรถเขากำลังเลี้ยว
ผมจะตก
นี่ครับเจ้าคุณปู่ครับคุณภาพ เหนือราคาของเพิ่นอีหลี รถมันซ่อมได้เด้บ่คือคนเด้คนซ่อมบ่ได้เด้
อยากเห็นในสร้างอุ้ยขี้ขาด เอาลงสองไหนคือหาบ่เห็น
ฮะ
เอาลงสองไหนฟรีคือหาบ่เห็น
หาบ่พอดอก
ยูทูบกิน บ่เห็นบ่
<laughs>
ฝนก็ลิ้นพอฝนแล้วบาดนี้
อากาศดีครับฝนลิ้นหน่อยๆมื้อนี้ฝนตกฝนลิ้นปล่อยๆ อยู่ทงอยู่ทาเขาครับ ก็ติดกับทีมงานเสียตอนครับ เบิ่งเจ้าคุณปูครับเพราะว่าบ่มีรถใหม่เบิ่งในเพิ่น เบิ่งรถเก่านี่ครับผม รถราคา160,000ครับ เฮ็ดงานได้มื้อละ100เกือบ200เที่ยวครับ รถดำ7คันครับผม แล่นใกล้ครับมื้อนี้ครับ รถไมคโครบ่ได้พักเลยครับ เบิ่งครับรถดำจอดรอคิวครับ เดี๋ยวนี้ก็หาคันแล้ว อีกสองคันไปเทอยู่ครับ เว้นว่างจากภารกิจครับมื้อนี้ครับ ออกมาเลยถ่ายคลิปข้างนอกแป๊บหนึ่ง มาเบิ่งรถแมคโครครับผม วันจอดซ่อมครับเปลี่ยนซีลกระบอกไฮดรอลิกครับ ปุ้งกีบักไงครับแต่ว่าบ่หนักกับเครื่องบ่โหลดเลย ตัวกันนี่ ตักแบบสบายๆครับ ขนาดมือไม่ฮัดขับได้นี่ครับ อาจติดเดิงดังเดิงดังแน่จังหน่อยหนึง ใบแท็กบ่งามครับ โอ้ ของแท้ครับ บ่มีโหลดเลยครับ คนขับนี่ตักจนไม่ได้กินข้าวครับรถดำหลายคันแห้ง <laughs> สุดยอดครับ เจ้าคุณปู่ ตักจนไม่ได้กินข้าวครับ ตักสับรถใหม่นี่ครับผม รถคันนี้ ไปนิ่มๆครับผม มาบริสมหยังหลายครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกครับ เปลี่ยนซีลกระบอกไฮดรอลิก รวมไปเสร็จแล้วครับผม บ่ถึง200,000ครับ แต่ราคาซื้อกับ160,000ครับผม น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยครับ ซีลกระบอกเนี่ยครับค่าแห้งสร้างเนี่ยก็ ไม่ถึง200,000สบายสบายครับ เหตุงานก็คุ้มเลยครับผม มือหนึ่ง100เที่ยวอัพ ปุงกี้นี่มันโอ้สูสีปุงกี้140เลยครับ ปักไงเลยแหละ ปุงกี้นี่ หาแควครับ บ่มีโหลดครับ คุณภาพเนื้อราคาของเพิ่นนี่ดีครับ เหตุงานผมว่ามีรถไหม เสร็จสิ้นครับผม ไปเลยเสียเก่ง คิวต่อไปครับผม อ้าวอ้าวอ้าว ถึงลุ่มเลยครับวันนี้ครับคุณปูครับ7-1ครับผม ฮะ
มันหลุดแม่นบ่
ลองตีเขามันเขาล็อกมั้ง เมื่อไหร่มันเขาล็อกอยู่มันหลุดป่าวะ ไปแล้วครับเสียเก่งครับรถรอครับรถรอ เดี๋ยวสร้างอุ้ยสิกลับบ้านก่อนครับส่งคือฝนที่ตกครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมไหมครับผม เมื่อนี้จบเพียงสำนีก่อนครับ สร้างอุ้ยสิกลับบ้านแล้วฝนจะตกฝนจะตก ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ